ทงไห้ทงนาน้ำหวยน้ำหองเฮาคือเก่า หากระปูหินพี่น้องมื้อนี้ พักบ่ได้ขึ้นป่าขึ้นเขาเนาะ
แม่นขึ้นหลายก็เมื่อยครับผม
ช่วง แม่นก็
หากินใกล้ๆบ้านครับผม
หากินไก่บ้านทำงานไปนำแหน่เนาะ
อืม เป็นน้ำดำอยู่ได้ไหมเต้ย
อยู่ทางนอกก็มีอู
ครับผม้
หลังนี่
สวยๆเลยครับผม
เขาทาเงียงมาเบิ่ง
แต่ตัวงาม
โอ
โอ้
้
ยหลังจักสิถึกซ้ำใดโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้เขาทาอยู่เขาทาอยู่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เงียงเงียงขางเดียวเบิ่ง
เบิ่งเบิ่ง เฮ้ยเช็คยอดครับผม
มาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ตัวใหญ่ๆเลย เอาไล่ออกมาโอ้สองบัดนี้โอ้ <laughs> ทั้งทั้งนี่อ่ะ
ใส่หน้าถังข่อยไปเนาะ ตกลาดคอห้อมเพิ่นไม่เตย
จกจกจกพอเตยจก
เบิ่งเพิ่นโผล่ขึ้นมา
นั่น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 โผล่มานั่นต้นนั้นโผล่มาอีกแล้วนั่น
เฮ้ย ใช่ ที่บ่
หูไต่นั่นหูไต่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่ามาไกลมันสิถึงน้ำ โอ้ย
นั่นนั่น นั
หาหากินแนวนี้นะครับผม
่นขึ้นมา
ตกลาดไปเรื่อยๆครับผม หาเพิ่นแล่นขึ้นมาครับ
จกไล่
ไล่เพิ่นขึ้น นี่นี่หูเพิ่นสอดไปใส่บานไม่เตย สวัสดีครับผมเอฟซีนักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตก กูคนกูหมองกูบอลแล้วครับผมมื้อนี้ก็พามาหาปูครับ พ่อเตยก็มาใส่อีหลงไว้แต่เช้า สามหลังครับเป็นดำๆเลยแม่เตย
ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ
บ้านผ้ายามเด้อพี่น้อง
มื้อนี้ก็วันที่หนึ่ง ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง นักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกมื้อนี้
ที่ไรจะว่า ตัวใหญ่ๆ
พาพี่พาน้องหากินหาอยากน้ำห้วยน้ำหอง พิกัดก็อยู่แถวบ้านแหละพี่น้องแถวบ้านแม่เตยเนาะ
หาจับ นี่ หาจับไปน้ำฟังซะก่อนจังยามที่หลังไม่เตย
หากระปูหินเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่น อยากได้กระปูหลายเนาะ
นี่
บางหันก็ค่านำแต่เฮ็ด
นี่
เพิ่นก็มื้อนี้เฮ็ดกะบ่ปานใดเนาะพอเตยเฮ็ดลังแหลกะบ่ปานใดพี่น้องออกแต่มองออก
นี่ พามาหาปูครับผม
ออกแต่มองออกเฮ็ดลังแหลก็ได้
มาจับปูก่อน เออเห็นไหมไม่เตย
มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องหากินน้ำห้วยน้ำหองหาจับกระปู เอาหลอบมาใส่กระปูแล้วพี่น้องสิโศกสิมานบ่น้ำกะบกกะลดเนาะ น้ำก็มีหน่อย
อืม โอ้เออลูก
เพิ่นจับน้ำฟัง พอเตยก็จับ
ไม่ใช่
ตาเพิ่นดี เพิ่นแนมเห็นโตนเพิ่นก็จับเอา
เนี่ยแต่ช่องเห็นบนไตเนี่ยพี่น้อง
บ่สวิงไปอันนี่เอาเนาะแถวน่ะ
โอ้ เอา
สิโศกสิมานบ่มาลุ้นมาส้มกันเบิ่งพี่น้อง ช่วงเฮ็ดงดแน่ หลังแลก็ออกแต่หมองเพิ่นซุ่ม ออกเป็นหม่องเป็นบอนน้ำโนนเพิ่นก็เริ่มแห้งเริ่ม ไข่เฮ็ดกะบ่ค่อยออกพี่น้องเฮ็ดบ่ค่อยออกแต่ไปหาคือได้แกงคือเก่านั่นล่ะ มื้อนี้ก็ พักนำแหน่
โอ้เร็วเฮ้
พักนำแหน่มื้อนี้ก็ได้ พาหากินอยู่แถวบ้านเนาะ ต้นไทรใหญ่พี่น้องต้นไทรใหญ่ เป็นโฮมเลยแน่นี่ เอาหลังแหลกพอเตยสิมานบ่ มันมานนี่เด้อพ่อใหญ่เด้อ
บ่ผม
สิถืกบ่
คือบ่เห็นหลังไม่เตย
บ่ถืกบ่
โอ้
บ่มีกระปูกระแปงบ่
นี่จะล่อนเลยไม่เตยเอ้ย
โอ้ยประมาณสิบตัว
ประมาณสิบตัวครับผม
<laughs> ประมาณสิบตัวนี่แหละเอา มาลุ้นนำกันยาวๆพี่น้อง สิ โศกสิมานบ่น้ำบกน้ำขอนเนาะ
แมน นี่หยังบ่
พอเตย
ใช่เลิกครับผมใช้ตื่นมานกครับผม
เสียบเหยื่อไว้
นี่ปะ โอ้ยนี่เฮ้ยเป็นดำๆเลย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
อ้าว
เออเครื่องปลาเครื่องปูครับผม
โอ้
สุดยอดครับ
ถือว่ายังหมานอยู่ตัวนี้
เนี่ยเนี่ย
เอาโครงไก่เสียบ
หลังนี่จักจะซื้ออะไรเตยบาน
ไว้
เพื่อเตะบุหูเลยครับผม อู้เห็นอยู่เฮ้ย
ถือกหลายบ่ตัวนี้
ถึงแน่อยู่เฮ้ยนี่ที่เป็นดำๆเลย
อ่า
ย่านนกพี่น้องใจตื่นก็ไม่ได้เบิ่งที่ละ
เอามาส้มเบิ่งโอ้ หลายเติบอยู่พี่น้องหลายเติบอยู่พุ่นโอ้
สุดยอดครับผม สวยๆครับ
ปูหินปูหินโห
หาลุ่นไปยาวๆครับผม สุดยอดครับผม
อ่าถอกเบิ่งบาน
นี่
อืมนั่นนี่
เอา
คุกะดำกระปูกะดำเขากัน
ออกแรกครับผมออกแรก
พอเตยผ้าหาปูหินมัน
ปูหินครับผม
หาไปนำพี่น้องใส่กะ
ใส่ปลาหลายหลังครับผม
บ่ บ่หลายหลังแล้วก็บ่คือตะกี้เนาะเพราะว่าน้ำบกน้ำคอน
โอ้จุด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  อ่าภูเขาหุ้มครับผม
หูเพิ่นหลาย
เห็น
นั่นๆๆๆไต่นะ
จ้าเฮ้ย หลังที่หลัง คะแนนตมดินลมๆครับผม
ระวังแน่ละมือนะ แผนกจกนี่ขนาด
หาพี่น้องหา
จกหอย จกหอยเดือกับขนาด
เอ้ยดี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 
มาจกกระปูหินต่อ
เอ้ยเกมใหญ่แห้งตัวนี้ มันคืออะไรเฮ้ย
ตัวใหญ่ๆเลย ล้างน้ำ
คำโบโจ้เนี่ยก็บ่ได้ตัวใหญ่ครับผม
อืม
มาพี่ไม่เตะ
หาหูใหญ่ๆเพิ่น
มาพี่ยังพี่ โจกหาครับผม แล้วก็คู่ถังมาเห็นไหมไม่เตะ
ตัวน้อยตัว
ตัวหน่อยตัวใหญ่ครับผม
ตัวน้อยตัวใหญ่ก็มี
โอ้พี่จุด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  โอ้ท่านครับโอ้พี่พี่
ทันบ่
เออเออ อืม มาโจ๊กอะไรแล้วครับผม
เสียมก็บ่ได้เอามา ใส่มือไข่ไข่อยู่ดินลม
ดินบลมโจ๊กไว้ครับผมใช่ละ
นั่นเดไต่ขึ้นมาอีกแล้วนะ นั่นละซื้อไว้ตองข้างหน้าเออนั่นละ
นี่ อุ้ย เอาอย่าไปข้างในไม่เตะ
อ่ะ
โจกลาดคอห้อมเพิ่นไม่เตะ
จกจกจกพอเตยจก
เบิ่งเพิ่นโผล่ขึ้นมา
นั่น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 โผล่มานั่นต้นนั้นโผล่มาอีกแล้วน่ะ
เฮ้ย ใช่ พี่บ่
หูไต่นั่นหูไต่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่ามาไกลมันสิถึงน้ำ โอ้ย
นั่นนั่น นั
หาหากินแนวนี้นะครับผม
่นขึ้นมา
โจกลาดไปเรื่อยๆครับผม หาเพิ่นแล่นขึ้นมาครับ
จกไล่
ไล่เพิ่นขึ้น นี่นี่หูเพิ่นสอดไปสายผ่านไม่เตะ เออ สวยๆครับผมตัวตัวใหญ่ โอ้ชุดเลยนี่ ลาดไป
มีแต่หูหูหลายแฮะ
โอ้โหบ่ได้เอาเสียมเอามาเนาะให้มันเอาเสียมมาว่ากลลัดทางเหไปป้อนของผม
เสียมก็บ่ได้เอามา นั่นนั่นนั่น
จุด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  มื่นละใส่เลยนะครับผม เออ อาเพิ่นสวดขึ้นมาไม่เตะ โอ้ย อือหือ
นั่นนั่นนั่น
อ๋อ
นั่นนั่นนั่นขึ้นมาสองสองนะท่าน
ใช่ละ ใช่ตัวนี้บ่โอ้ดิ
เออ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  เนี่ย
จักจะเอาตัวไหนเนี่ยครับผม
ไล่ให้มันขึ้นมาเออ นั่นตัวนี้บ่ไล่อีกตัวนั้นเข้าไปคือเก่า
อืม
นั่นดีออกมาแล้ว
อืม หากินแปลกๆตัวนี้ครับพ่อเตยโตกลาดเอาครับผม
ดินเพิ่นโลมเหมือนกันอันนี้แหละนี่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 
แม่โอ้ดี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 
นั่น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 
ดินพัดลมนี่ ฮะไหลมาเรื่อยๆไม่เตยนี่ เดี๋ยวหูเพิ่นมีอยู่แล้ว
แต่หูเพิ่นน่ะเต็ม
แม่น จกได้ก็จกได้ครับผม นั่นน่ะ
นั่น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 นี่นี่นี่
โอ้ย ว้า
นี่นี่ขึ้นมาแล้ว
อืม
นี่นี่นี่ก็นั่งเออนี่นี่นี่ เขาทาดี
พี่แถวลมๆพี่บัด
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ตัวใหญ่ๆเลย เอาไล่ออกมา โอ้สองบัดนี้โอ้
ใส่นอนทั้งข่อยบ้านเนาะ
<laughs> ถังทั้งนี่ ดากแล้ว <laughs> ถังก็เอาไปไว้ไกล ไล่ขึ้นมา
อืม
นั่น
ออกมาแล้ว
เออ
ทางไหนอีกตัวนึงไม่เตย
ยังแม่นบ่
นี่นี่ หูเพิ่นต่อกัน้
โอ หูเสื่อมโต
เจ็ก ถ้วยใหญ่เกียกกี่ต้มแล้วมื้อนี้ มันก็หน่อยนะครับผม นี่ยังบ่ไม่เตยบาด
ยามเบิ้งหลังนี่
ไปเรื่อยๆแล้วครับผม
คือบ่คือบ่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าแนมเห็นโตเพิ่นแน่
โอ้พี่อยู่นอกอยู่นอกอยู่นอก ตัวใหญ่ที่อยู่นอก โอ้นี่ก็อยู่นอกไม่เตะ
สวดบ่ อยู่ทางนอกก็จับใส่น้ำ
มีหยังบ่สวดบ่ครับผม เป็นน้ำดำอยู่ได้ไหมเตะ
อยู่ทางนอกก็มีอู
ดูครับผม้
หลังนี่
สวยๆเลยครับผมแต่ตุ่มอ่ะ
เขาทาเงียงมาเบิ่ง โอ
โอ้
้
ยหลัง
ครึ่งกิโลอยู่ดอกพี่น้องนี่
แมนอ้าวสุดยอดแล้วครับผม
เอ ถือว่าผ่านผ่านผ่านตัวนี้
ดุนไปกันเรื่อยๆครับ
ในถังนั่นก็หลายเติบแล้วเนาะ
แมน
ถือบ่ละพอเตยลังนี่
เห็นอยู่ไหมเตะ จักอยู่หม้องไหนบุนี่ใส่ ผมบ่ใส่เลิกก็บ่ได้ย่านหมู่เพิ่น เจ้าของเพิ่นเห็น ใช่ล่ะ คือบ่เห็นล่ะแม่เตย มันเจ้าของเพิ่นเอาไปแล้วบ่ ฮะ
โมโหนำเด้อบานนี่
เอ้า เอ้า
เจ้าของเพิ่นมาหิวไปแล้วบ่
ว้าย โอ้พี่
<laughs>
ว่าแต่เจ้าของเพิ่นหิวไปแล้วครับผม โอ้มันบ่ยอมเข้าเลยเฒ่าเอ้ย มีบ่ เห็นดำอยู่เด้ล่ะ อืม
โอ้ใส่น้ำเลิก
อืม
มันเป็นดำๆอยู่
ดำอยู่ดำอยู่
โอ้
แต่ว่าจักสิถึกซ้ำใดโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ย โอ้เขาทาอยู่เขาทาอยู่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เงียงเงียงขางเดียวเบิ่ง
เบิ่งเบิ่ง เฮ้ยสุดยอดครับผม
มานอีกคือเก่าลังนี่ก็ได้อ้าวถือว่าผ่านโอเค
แม่น
ซ้ำนี่ก็ สุดยอดแล้วล่ะ อ้าวมีบ่ละพ่อเตย
นี่ ผมก่อน นี่บ่ได้แม่นอยู่เต้ย
อ้าว มัดโค้งไก่ไว้อ้าวถือหลายเติบอยู่ดอก
มันหมานครับผม
เพิ่นเขาหู้หมดเพิ่นก็จะบ่
อืม
ค่อยถือคือแต่ ช่วงวังหันเนาะ
หาตกเอาครับผม
อืม
ตกไปน้ำ หาหมานนะครับผม
ได้หลายเติบแล้วล่ะพี่น้องบ่ทันได้เอาออกจากอันนั้นอยู่เนาะ
แม่น
จากรอบอยู่
บ่ละไม่เตอะ
เอาเบิ่งพอเตยเพิ่นใส่โครงไก่ไว้สิมีบ่เขาบ่หลังนี่
คือเขาบ่เขานี่บ่โอ้ยบ่ถือมันเตะถือจักตัวนี่
<laughs> อ่ะทิ่มไว้หันละไว้ให้เพิ่นกิน
ถือจักตัวครับผม อ่าหลายตัวอยู่เด้อ
นะ หลายตัวเติบอยู่ดอก
อืม
เกือบพอสิบอยู่ มาเบิ่งตัวนี้
มีบ่พี่น้อง
เขาหู้เมิดบ่ออกมากินเหยื่อเลยบ่
โอ้ยนี่เด้อตัวนี้
มีบ่
มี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 
อู้
เอาตัวนี้ไปเพิ่น
สิบกว่าอยู่เด้อ โอ้ สิบกว่าตัว โอ้ อ่ะถือว่าหมานอยู่ตัวนี้ เขาบ่ตัวนี้บ่นี่
มันก็ไม่ติด
สวดบ่
โอ้ยเนี่ย้
เอ ยบ่เข้าเลย
บ่ถือเพิ่นเว้ย โอ้
มือบ่แม่นพอเตย
ย
บ่เข้าเลย
อันนี้เขาบ่ถึง งามเลยครับผม
เบิ่งเบิ่งตัวนี้บัดนี้ โอ้ขนาดเลย
เออ
เคาะลง อืม งมมาแน่พี่น้องกระปูมันเข้า
แม่น
หู
เริ่มจะเข้าหูแล้วครับผม
เพิ่นเริ่มเข้าหูแล้วเพิ่นบ่ออกกินอาหารนั่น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  นั่นอีกตัวหนึ่งนั่นตกในดินน่ะ
แต่ก็ถือว่าหมานครับผม
นั่นทั้งพี่ จกออกจับออกเลย
เอาโครงไก่ใส่ครับผม
บ่ขาดเด้อพี่น้องบ่ขาดคือหม่ง ใส่รอบนี่เขาท่าอยู่ หม่งเพิ่นกัดขาดหมดเลย เอามาใส่สองเทื่อสามเทื่อได้เรื่อง เลยออกหัวคิด เอา เอารอบมาใส่เนาะ
นี่
<laughs> เพิ่นอีกตัวหนึ่งทางนั้นเด้อ อยู่ฝั่งนั้นเด้อ
แต่ละมือแต่ละเวียนก็หากินครับผม หลังนี้บ่ถึกบ่ได้ครับ เออเจ๊เจ๊เจ๊ฟงออก
นั่นนั่น
แต่ว่า ก็ ก็เต็มถังสีหรอกครับผม เอฟ ซี ที่เพิ่นสั่งก็คือสิพอได้อยู่ดอกครับผม
ช่วงบ่หันเมาแต่นำเห็ด
แม่น
เพิ่นสั่งก็บ่ได้หาให้เพิ่น เห็ดงดก็มาหา ให้เพิ่นเนาะ
แม่น เมื่อวานไปหาหอยก็หมานหมานพี่น้อง
หอยเดือ หอยเดือเห็ดกะมานอยู่เห็ดลังแหล่ลังม่วงออกเบิดซุเห็ดแต่ว่า ออกห่างๆออกเป็นหม่องเป็นบอนหม่องเพิ่นซุ่ม
แม่น เดี๋ยวจะพูดจะไปถึงหม่องครับผม เออ จับกับปูนี่เก็บเลยครับผม
กัดมือ
อืม
ทางซีก็ ขอนไปอยู่ดอกเกือบไป เกือบเต็ม
สุดยอดแล้วครับผม
มื้ออื่นก็จักสิพาไปหาคลิปหยังเนาะ
แม่น
ก็คือสิเข้าป่าเบิ่งเห็ดเบิ่ง อันนี้ไปคือเก่าล่ะ
ยิ้มหลายเติบเลย
ตัวใหญ่ตัวน้อย คือช่วงวังหันนั่นตัวน้อยแทบบ่มีเนาะ
แม่น
มีแต่ตัวใหญ่ๆเขา
อันนี้เพิ่มมาตัวน้อยๆเพราะว่าดองครับผม ทราบพอแต่มักตัวใหญ่แล้วจะอิ่มเร็ว
ดองแซ่บกว่าปูนาเฮาอีก
แม่นเพิ่นสิ
ปูหิน
กรอบครับผม
กรอบบ่มีกลิ่น
มัน
สิบ่มีกลิ่นนั่นอีกตัวหนึ่ง ข้างข้างนั้น
อ่า หวานอยู่หรอกครับผม
เกือบทั้งสีอยู่เนาะ
อืม
อู้สุดยอดเลยพี่น้อง อ่ะก็สรุปคลิปเลยเนาะ
อืม
ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกถูกหม่องบอนเด้อพี่น้อง
อืมเก็บไปสองสี่ ได้ดอกสามโล
พาพี่พาน้องหากินหาอยากน้ำทงไห้ทงนาน้ำหวยน้ำหองเฮาคือเก่า หากระปูหินพี่น้องมื้อนี้ พักบ่ได้ขึ้นป่าขึ้นเขาเนาะ
แม่นขึ้นหลายก็เมื่อยครับผม
ช่วง แม่นกะ
หากินใกล้ๆบ้านครับผม
หากินไกลบ้านทำงานไปนำแหน่เนาะ
อืม
มื้ออื่นก็พบพ้อกันใหม่มื้อนี้กะมานคือเก่าพี่น้องมานคือเก่าพาหากระปูกะมานคือเก่า ขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม